เป็นไร
เรามองท่านออก
เขาพูดว่าไงได้ ไหนวะ อยู่นี่ ไหนวะ นี่ อยู่นั่นแหละนั่นแหละซูม นพเก้า เห็น
เขาจะเดินมา ไอเอิงมาไวมากไม่ไหว เราว่าเป็นไรนะ ขอ ขอไทยหน่อยค่ะ ได้ค่ะ
ขอคลิปด้วยนะขโมย
ได้ค่ะ หันมาสิจ้าหนู หนูไม่หันมาเลยอ่ะ โอ้ยมือสั่น
พี่ก้าว
พี่ก้าค่ะ ไม่เป็นลม ไหน ไปยืนตรงที่แอบ เจ๊แค่คนเดียวเหรอ อ๋อ นี่ครั้งแรกเหรอจบ เออ ไปไหน